การปลูกมะม่วงให้ลูกดกนั้นต้องอาศัยการดูแลอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การเตรียมต้นการให้ปุ๋ยที่ถูกต้องการจัดการน้ำการตัดแต่งกิ่งไปจนถึงการควบคุมโรคและแมลงครับ นี่คือเทคนิคและขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้มะม่วงมีผลผลิตสูงและลูกดกเต็มต้น 1. การจัดการต้นและกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยกระตุ้นการออกดอกและเพิ่มผลผลิต ตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต ควรทำทันทีหลังเก็บเกี่ยวเพื่อบำรุงต้น ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออก กิ่งกระโดง กิ่งที่พุ่งขึ้นตรง ควรตัดทิ้งเพราะไม่ค่อยให้ผลผลิตและทำให้ต้นสูงเกินไป กิ่งซ้อนกันหรือกิ่งในทรงพุ่ม ตัดออกเพื่อให้ทรงพุ่มโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกและแสงแดดส่องถึงโคนต้นได้ทั่วถึง เป็นทรงฝาชีหงาย การทำแบบนี้จะช่วยให้มะม่วงสะสมอาหารและพร้อมออกดอกได้ดีขึ้น ควบคุมความสูง ตัดแต่งกิ่งยอดเพื่อควบคุมความสูงของต้นให้ดูแลจัดการและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่าย 2. การจัดการธาตุอาหาร ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมตามช่วงอายุและระยะการเติบโตจะช่วยให้มะม่วงติดผลดก ระยะบำรุงต้น หลังเก็บเกี่ยวและช่วงยังไม่ให้ผลผลิต เน้นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมในอัตราส่วนใกล้เคียงกัน สูตรเสมอ เพื่อบำรุงต้นและสร้างใบชุดใหม่ให้สมบูรณ์ เช่นสูตร 15 15 15 หรือ 18 18 18 ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ร่วมด้วยปีละ 1-2 ครั้งเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน ระยะเตรียมพร้อมออกดอกและติดผล ช่วงนี้สำคัญมาก ต้องเร่งให้ต้นมะม่วง หยุดการเจริญเติบโตทางใบ และสะสมอาหารเพื่อสร้างตาดอกโดยเน้นปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง ใส่ปุ๋ยสะสมตาดอก ใช้ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง เช่นสูตร 8 2 4 2 4 หรือ 1 2 2 4 1 2 ใส่ 1-2 ครั้ง การใช้สารบังคับการออกดอก เช่นสารแพโคบิวทราโซ ในบางพื้นที่และบางสายพันธุ์ที่มีการจัดการการออกดอก เช่นพันธุ์หนัก จะมีการใช้สารบังคับให้ออกดอกโดยต้องมีการให้น้ำจนต้นชุ่มก่อนและหลังการราดสาร และหลังจากนั้นประมาณ 45-60 วันอาจมีการกระตุ้นการดึงช่อดอกด้วยไทโอยูเรีย ระยะบำรุงและเพิ่มคุณภาพผลผลิต เมื่อเริ่มติดผลและขยายผลควรใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงผลเช่นสูตร 15 7 18 หรือ 13 13 2 1 ใส่ 2 ครั้งคือหลังดอกบาน 1 เดือนและก่อนเก็บเกี่ยว 1 เดือน 3. การจัดการน้ำ การให้น้ำที่ถูกต้องคือปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นการออกดอกและช่วยให้ผลไม่ร่วง ก่อนการออกดอก งดให้น้ำหรือลดปริมาณน้ำลงอย่างมาก เพื่อให้ต้นเกิดความเครียดและสะสมตาดอก ซึ่งเป็นสภาวะที่ช่วยกระตุ้นให้ออกดอก เมื่อเริ่มแทงช่อดอก ยาว 2-3 เซนติเมตร และระยะติดผลอ่อน กลับมาให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเพื่อช่วยในการติดผลและรักษาความชื้น หากต้นสมบูรณ์เกินไปและได้รับน้ำมากเกินไปตลอดปี อาจทำให้ไม่ออกดอกได้ ระยะขยายผล ให้น้ำ 2-3 วันครั้ง ก่อนเก็บเกี่ยว ลดปริมาณการให้น้ำลงเมื่อผลเริ่มแก่ 4. การจัดการผลและศัตรูพืช การแต่งผล เมื่อผลมีอายุประมาณ 45 วันหลังดอกบานควรแต่งผลให้เหลือ 2-3 ผลต่อช่อ เพื่อให้ผลที่เหลือมีขนาดใหญ่คุณภาพดีและสมบูรณ์ การห่อผล ห่อผลเมื่อผลมีขนาดที่เหมาะสม เช่น 13-15 เซนติเมตร ด้วยกระดาษคาร์บอนหรือถุงห่อเพื่อป้องกันแมลงและศัตรูพืช การป้องกันศัตรูพืช เพลี้ยจักจั่นมะม่วงและเพลี้ยไฟ เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำลายช่อดอกและผลอ่อน ทำให้ดอกร่วงหรือผลอ่อนเสียหาย ควรหมั่นสำรวจและใช้สารเคมีที่เหมาะสมตามระยะ เช่นคอนฟรีดอร์หรือแลมดาไซฮาโลทีน ในช่วงแตกใบอ่อนหรือแทงช่อดอก โรคแอนแทรคโนสและโรคราแป้ง ทำให้ดอกและใบอ่อนร่วงอาจต้องมีการพ่นสารเคมีกำจัดเชื้อราในสภาพอากาศแห้งและเย็น สรุปเคล็ดลับสำคัญเพื่อให้มะม่วงลูกดก ช่วงเวลา กิจกรรมและสิ่งที่ควรทำเพื่อลูกดก ตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งกระโดง กิ่งในทรงพุ่มออก ให้ต้นโปร่งแสงแดดส่องถึง การให้ปุ๋ย สะสมดอก ใช้ปุ๋ย P และ K สูง เช่น 8 2 4 2 4 เพื่อเร่งการสร้างตาดอก การจัดการน้ำ งดให้น้ำหรือลดน้ำลงในช่วงเตรียมออกดอก เพื่อให้ต้นเครียด การติดผล เมื่อดอกบานและติดผลแล้วให้น้ำสม่ำเสมอ อย่าปล่อยให้ขาดน้ำ การแต่งผล ตัดแต่งผลอ่อนให้เหลือ 2-3 ผลต่อช่อเพื่อให้ผลมีคุณภาพ ศัตรูพืช การป้องกันเพลี้ยจักจั่นและเพลี้ยไฟในระยะดอกและผลอ่อนอย่างเคร่งครัด การใส่ใจดูแลในแต่ละช่วงเวลาอย่างถูกต้อง จะช่วยให้มะม่วงมีลูกดกและมีคุณภาพตามที่ต้องการครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ